ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้าน หมอพร วัดคีรีวงศ์ อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ขอนำเสนอสาระดีๆ เกี่ยวกับสมุนไพรไทย ที่ใช้ดูแลสุขภาพ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อทุกท่าน และบุคคลในครอบครัวของท่าน วันนี้ขอนำเสนอสมุนไพรไทยที่หาได้ง่ายๆ ที่มีชื่อว่าต้นต้อยติ่ง ต้นต้อยติ่งนั้นมีสรรพคุณ สามารถใช้รักษาโรคไตได้ ขับปัสสาวะ ดับพิษไข้และแก้ร้อนในได้ ใช้รากสดหรือรากที่นำไปตากแห้งก็ได้ เราจะใช้รากของต้นต้อยติ่ง ปริมาณ 50 กรัม ทำความสะอาด แล้วนำมาต้มกับน้ำดื่มจำนวน 2 ลิตร ต้มในหม้อสแตนเลส ต้มแบบเดือด แล้วกรองเอาแต่น้ำ ส่วนกากสมุนไพรที่เหลือก็ให้นำไปเททิ้งที่โคนต้นไม้ใหญ่ วิธีการดื่ม ให้ดื่มวันละ 2 เวลา ก่อนอาหารเช้า และก่อนอาหารเย็น ปริมาณ 60 มิลลิลิตร และให้ดื่มน้ำต้มสมุนไพรรากต้นต้อยติ่ง ติดต่อกัน 1 เดือน แล้วให้ท่านไปตรวจสุขภาพของไตได้ คำแนะนำผู้ที่มีภาวะไตเสื่อม ให้งดทานอาหารรสเค็ม และของหมักดอง หลีกเลี่ยงการทานอาหารที่มีปริมาณของฟอสฟอรัสสูง ได้แก่อาหารประเภทเครื่องในสัตว์ และหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง เช่นอาหารที่ใส่กะทิ และให้ดื่มน้ำเปล่าในปริมาณที่เพียงพอ ซึ่งจะช่วยทำให้ไตกรองของเสียได้ดีขึ้น หมอที่ดีที่สุดคือตัวเรา ยาที่ดีที่สุดคืออาหารเพื่อสุขภาพ การรักษาที่ดีที่สุดคือการรักษาสุขภาพไม่ใช่การรักษาโรค ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้นำความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรไทย การนำรากต้อยติ่งนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพของทุกท่าน และขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับวันนี้ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านหมอพร วัดคีรีวงศ์อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร จะขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอให้ทุกท่านได้ติดตามสาระดีๆ ในครั้งต่อไป